ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้ แวะมานำเสนอคำถาม ของผู้ที่ถามมาในโอกาสต่างๆ อยู่ระยะหนึ่ง เห็นว่าช่วงนี้อยากจะ ตอบปัญหาไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่าเรื่องใต้ร่มพระโพธิญาณในการต่อไปนั้น ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในพุทธประวัติ หมายความว่าคนที่อ่านหนังสือพุทธประวัติก็จะรู้ความเป็นมาในช่วงตรงนี้อยู่แล้ว เยี่ยหนึ่งธรรมเทศนาก็เริ่มจะยากขึ้นนะ ก็แวะมา ดูคำตอบคำถาม ของสาธุชนที่ถามมาในโอกาสต่างๆ สำหรับวันนี้จะ นำเอาคำถามของพระนวกะที่บวชณวัดบวรนิเวศวิหารนี่เอง คือที่วัดเนี่ยเมื่อออกพรรษาแล้วก็จะบวชกันเป็นชุดๆ เดือนหนึ่งก็2 ชุดนะฮะ แล้วก็มีหลักสูตรพิเศษ เวลาประมาณ15 วัน ชุดหนึ่งก็ประมาณ15 วัน อาตมาก็ได้บรรยายในที่นั้นทุกคราว แต่ว่าในวันสุดท้ายนั้นจะเปิดโอกาสให้ท่านถามปัญหา เพื่อจะแก้ ข้อข้องใจสงสัยต่างๆที่มีอยู่ภายในใจของท่าน ปัญหานี้เป็นปัญหาของชุดหนึ่ง ท่านถามว่า คำกล่าวที่ว่า สตรีคือศัตรูของพรหมจรรย์ ทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงนั้นเป็นสิ่งไม่ดี เมื่อไม่ดีแล้วโลกนี้ทำไมจึงมีสตรีมีเพศหญิงคู่กับบุรุษมาตั้งแต่เริ่ม ถ้าผู้หญิงไม่ดีธรรมชาติก็ไม่ดีไปด้วยหรือ เพราะพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมชาติ ในคำกล่าวข้างต้นฟังแล้วดูเหมือนจะขัดกับหลักธรรมชาติ คือประเด็นนี้ที่จริงไม่ได้ใช้คำแปลอย่างนั้นนะครับ คือคำถามเนี่ยผู้ชายก็ถาม ว่าอะไรเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ พระเจ้าก็ทรงแสดงว่าอิทธิมลังพรหมจริยัสสะผู้หญิงเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ แล้วก็ทีนี้ตีต่างว่าเป็นผู้หญิงถาม ว่าอะไรเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์พระเจ้าก็ตอบว่าผู้ชายเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ คือพรหมจรรย์ในที่นี้จะเน้นหนักไปในเรื่องการ งดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ เพราะการมีเพศสัมพันธ์การเกี่ยวข้องทางเพศการปฏิสัมพันธ์ในเชิง กามสันทวะนั้น มันก็ทำกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ก็แต่ละฝ่ายจึงเป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ของกันและกัน เมื่อฝ่ายหนึ่งต้องการจะประพฤติปฏิบัติให้มันประณีตขึ้นไปกว่าเดิมเนี่ย การที่ไปยุ่งเกี่ยวกับอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็กลายเป็นลูกตุ้มถ่วง และทำให้กำหนัดเพลิดเพลินอยู่ในทางเพศ เป็นคำตอบคำถามธรรมดาธรรมดามากเป็นการตอบตามธรรมชาติ เพราะว่า ธรรมชาติของผู้หญิง กับผู้ชายเนี่ยเขาก็เป็นเขาอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เมื่อต้องการจะครองเรือนเนี่ยมันก็ครองเรือนครองสุขกันได้ แต่ถ้าต้องการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายและยุ่งเกี่ยวกันและกันไม่ได้ หมายความผู้หญิงไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายผู้ชายไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอย่างนี้มันก็เป็นอันตรายต่อพรหมจรรย์ด้วยกัน มันไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผู้หญิงบทบัญญัติยิ่งละเมียดละไมมากกว่า เอาขนาดว่าผู้ชายจับมือถือแขนแล้วเกิดยินดีนี่ขาดจากภิกษุณีเลย โลกเราเป็นโลกของกามโลก เรียกว่าอยู่ในระดับของกามาวจรภูมิ ท่องเที่ยวอยู่ในกาม ผลความกำหนัดย่อมเกิดขึ้นในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ของเพศตรงกันข้ามที่บุคคลไปกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านี้ ทรงแสดงว่าพระองค์ไม่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่าใดที่เกิดขึ้นครอบงำใจผู้ชายได้ถ้าก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของผู้หญิง ก็ในทำนองเดียวกันก็ไม่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันใดที่เกิดขึ้นครอบงำใจผู้หญิงได้เท่ากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของผู้ชาย นี่ก็คือกฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมดานี่เอง ไม่ได้พูดถึงดีไม่ดีนะฮะไม่ได้พูดถึงดีไม่ดี แต่ดีไม่ดีอยู่ที่ความประพฤตินะฮะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่ประพฤติดีก็ดีประพฤติไม่ดีก็ไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ผู้หญิงผู้ชาย แต่ถ้าเกี่ยวกับพรหมจรรย์แล้วเนี่ยเป็นอันตรายของกันและกัน แล้วท่านก็ยังถามเลยไปบอกว่าที่ถามนี้ถามในกรณีของผู้ที่เป็นฆราวาสที่มีปัญญาดังนั้น ถ้าเป็นอย่างที่กล่าวข้างต้นฆราวาสผู้มีปัญญาก็ไม่สามารถบรรลุธรรม หรือพบสัจธรรมได้เลย เมื่อยังครองเพศเป็นคฤหัสถ์อยู่ พบนะพบได้แต่ว่าเป็นไม่เกินพระสกทาคามีนะฮะ คือบรรลุได้ไม่เกินพระสกทาคามี พอมาถึงพระอนาคามีแล้วต้องละกามราคะละความรู้สึกในทางเพศ แล้วก็ละปฏิฆะคือความโกรธความไม่พอใจความหงุดหงิดความรำคาญต่างๆ ก็เป็นอันตรายของกันและกันนะฮะเป็นลูกตุ้มถ่วงกันและกันอย่างที่กล่าวแล้ว เป็นพระยบุคคลได้เนี่ย ที่แน่นอนก็คือชั้นพระโสดาบัน ชั้นสกทาคามีเนี่ยชักไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เท่าที่พบมานะฮะยังไม่พบพระสกทาคามีมีครอบครัว อาจจะมีได้ก็ได้เพียงแต่ว่ายังศึกษาไปไม่ถึง แต่พอถึงพระอนาคามีนั้นแน่นอนนะฮะคือท่านสละท่านไม่เอาด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงก็สละให้ผู้ชายผู้ชายก็สละให้ผู้หญิง นะมีอุบาสกท่านหนึ่งชื่อวิสาขอุบาสก บรรลุมรรคผลเป็นพระอนาคามีมอบทรัพย์สมบัติทั้งปวงให้แก่ภรรยาคือนางธรรมทินนา แต่นางธรรมทินนาท่านกลับรู้สึกว่าการทำของวิสาขาอุบาสกนั้น เหมือนกับถมน้ำลายแล้วเอาให้ท่านเอาศีรษะไปรับน้ำลาย ท่านไม่รับ แต่ขอบวช ในสุดก็ออกบวชบำเพ็ญเพียรไม่นานบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์เหนือกว่าอุบาสกสิ อันนี้มันเป็นคุณธรรมภายในใจของบุคคลนะฮะ คือเราคิดเมื่อจิตเราอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยเราคิดได้ แต่ว่าจิตมันขึ้นไประดับหนึ่งมันไม่ได้คิดอย่างที่เราคิดหรอก เราจะคิดอย่างที่พระอนาคามีท่านคิด อย่างที่พระอรหันต์ท่านคิด อย่างพระสกทาคามีท่านคิด มันคิดอีกระดับหนึ่งว่ากิเลสเนี่ยเป็นเหตุปรุงคิดปรุงขึ้นมา สร้างอะไรขึ้นมามากมายก่ายกองภายในจิตใจของบุคคล แต่ถ้าเมื่อจิตใจท่านก้าวไปสู่จุดหนึ่งได้แล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้คิดรุงรังอย่างที่ว่า ถามว่าคนเราเมื่อตายแล้วทำไมจิตของเราที่ดิ้นรนไปเกิดใหม่ จึงจำเรื่องราวในภพเก่าไม่ได้ทั้งๆที่กรรมที่เราทำนั้นก็ติดตามเราไปในภพหน้าด้วยเช่นกัน คือสังสารวัฏเนี่ยมันสลับซับซ้อนนะ เพราะจริงๆหมดความจำเหล่านั้นก็อยู่ภายในจิตนั่นแหละ แต่มันถูกทับถมเอาไว้ด้วยอำนาจของกิเลสประเภทต่างๆ จึงไม่อาจใจรู้เห็นถึงความจริงในอดีตชาติของตัวเองได้ เมื่อท่านบำเพ็ญเพียรขัดเกลากิเลส จนจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นจิตอ่อนควรแก่การงาน แล้วก็น้อมใจน้อมจิตไปเพื่อ ระลึกถึง ชาติในปางก่อนเนี่ยท่านก็ระลึกได้นะฮะ พวกที่บรรลุปุเพนิวาสานตญาณเนี่ยท่านก็ระลึกได้ เราแสดงให้เห็นว่า มันก็อยู่ที่ความคิดของเราอ่ะ อยู่ที่ความคิดของเราว่า เรามองเห็นโทษของกิเลสที่สะสมอยู่ภายในใจของเราหรือไม่ ถ้ามองเห็นโทษของกิเลสก็พยายามลดละบรรเทากิเลสให้จางคลายลงไป พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อกิเลสมันสงบลงไป เราก็ระลึกชาติได้ไปตามลำดับ พอกิเลสมันหมดเนี่ยก็ระลึก ชาตินับไม่หวาดไม่ไหวระลึกได้ไม่หวาดไม่ไหว เพราะเราจึงพบว่าคนบางคนเนี่ยเกิดมาระลึกชาติได้ แต่ว่าระลึกได้ชาติเดียว เวลานี้ฝรั่งเขากำลังศึกษาค้นคว้าเรื่องการระลึกชาติก็เรียกเรื่องชาติภพ เขาระลึกได้ตั้งเท่าไหร่68ชาติแล้ว ทีนี้ท่านที่ได้ปัญญาจะระลึกได้เป็นกัปเป็นกัลป์เลย ขนาดกิเลสยังไม่หมดนะ เพราะเราต้องการพิสูจน์ตรงนี้ก็ต้องพยายามทำกิเลสให้มันสงบจนได้ระดับพระปัญญานะ ปัญญาที่เป็นโลกิยะนี่แหละเป็นเรื่องโลกธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ว่าสามารถระลึกชาติได้ ท่านถามว่าเมื่ออวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทางเสื่อมในศีล อาจเป็นเหตุให้ต้องปาราชิกทำไมจึงไม่ตัดออกเสีย เพื่อเป็นการปิดประตูในทางเสื่อมนี้เสีย อวัยวะมันเป็นอวัยวะเท่านั้นเอง คือจิตที่กำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีต้องการในด้านต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดนะฮะ อยู่ที่ความคิดเมื่อจิตคิดด้วยความกำหนัดดำริด้วยความกำหนัดความกำหนัดมันก็เกิดขึ้น ดำริด้วยความขัดเคืองความขัดเคืองก็เกิดขึ้นดำริด้วยความประมาทมัวเมาความประมาทมัวเมาก็เกิดขึ้น เพราะพระพุทธศาสนาไม่ได้ถือว่าอวัยวะเหล่านั้นน่ะมันเป็น ข้าศึกอะไร มันก็เป็นเพียงอวัยวะ ที่จะบริหารร่างกายเราให้เป็นไป เพราะว่ากันตามความเป็นจริงเราต้องนึกถึงภาพความจริง ว่าพวกขันทีของจีนเนี่ยนะราชวงศ์จีนสมัยโบราณนี่มีขันทีเยอะ นี่เขาก็ตัดอวัยวะเพศออก แต่ว่าใจนั้นมันยังมีโลภะยังมีราคะยังมี ความปรารถนาต้องการอยู่ เพราะเมื่อแกไม่ได้ในทางเพศแกก็ต้องการในทางยศทางอำนาจทางบริวารทางเงินทองอะไรต่ออะไรต่างๆจนราชวงศ์จีนนี่พังเพราะขันทีมามากมากต่อมากแล้วเราก็รู้กัน มันไม่ได้แก้ปัญหาหรอกแต่เป็นการสร้างปัญหาแล้วก็ การบวชเนี่ยอวัยวะต้องสมบูรณ์นะฮะอวัยวะต้องสมบูรณ์ถ้าอวัยวะไม่สมบูรณ์แล้วเขาก็ไม่ให้บวช ถือว่า เป็นบรรพชาโทษคือโทษที่ห้ามบวช อวัยวะทั้งหมดเนี่ยคนเราต้องมีสมบูรณ์จะเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม แม้แต่เป็นกระเทยเนี่ยเขาก็ห้ามบวช เพราะว่าอวัยวะบางส่วนบกพร่องไป เป็นการมองในเชิงที่เป็นวัตถุมากไปหน่อยนะฮะ คือเรื่องศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจนะ จิตใจจะเป็นเรื่องใหญ่มาก วัตถุมันมีเท่าที่มันมีถ้าหากว่าจิตใจเราไม่ได้เหนียวนึกตึกนึกด้วยความกำหนัดรักใคร่พอใจต้องการ ไอ้กิเลสมันไม่ได้ฟูขึ้นมาหรอก แต่ที่มันเป็นปัญหาก็เพราะว่าใจเราไปกำหนดด้วยความกำหนัดในตัวสิ่งนั้นๆนั่นเอง ต่อไปท่านถามว่าการบัญญัติข้อห้ามตั้งทั้ง227ข้อของพระพุทธเจ้าเป็นมีเหตุผลอะไร และทำไมจึงทรงบัญญัติเช่นนั้น คือที่จริงสิกขาบททั้งหลายเนี่ยโดยเนื้อหาวัตถุประสงค์จริงๆการบัญญัติสิกขาบททั้งหมดนี่นะ มันมีวัตถุประสงค์อยู่10ประการ คือหนึ่งเพื่อให้สงฆ์ไม่ยอมรับว่ามันควรจะมีสิกขาบทบัญญัติห้ามไว้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วประการที่สองเนี่ยเพื่อให้สงฆ์ที่ภิกษุที่นิสัยดีงามเนี่ยอยู่อย่างปกติสุข เพื่อสงฆ์อยู่ร่วมกันโดยปกติสุข เพื่อปกป้องคนที่มีอัธยาศัยดีงาม ไม่ถูกเบียดเบียนไม่ประทุษร้าย และเพื่อกำราบคนที่ว่าดื้อวายาสอนยาก เพื่อขจัดเรื่องเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อป้องกันเรื่องเสื่อมเสียไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำซ้อน เพื่อคนที่ยังไม่เลื่อมใสได้เกิดศรัทธาเลื่อมใส เพื่อคนที่เกิดศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้วได้เลื่อมใสยิ่งขึ้น เพื่อความดำรงอยู่อย่างมั่นคงของพระสัทธรรม คือการศึกษาการปฏิบัติการเผยแผ่ แล้วก็เพื่อ เป็นการอนุเคราะห์พระวินัยคือให้ทุกคนถือตามปฏิบัติตามพระวินัย นี่เขาเรียกว่าวัตถุประสงค์หรืออำนาจแห่งประโยชน์พระพุทธเจ้าเห็นอำนาจแห่งประโยชน์10ประการอย่างทรงบัญญัติสิกขาบทเหล่านี้เอาไว้ แต่กล่าวโดยเนื้อหาสาระนี่เราจะเห็นว่า ต้องการจะขัดเกลากิเลสที่มีอยู่ภายในใจคนเนี่ยให้เจือจางเบาบางลงไป ทั้งหมดเป็นเครื่องมือในการขจัดกิเลส เราลองดูตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเช่นศีลแปดข้อที่6ไปนะฮะ ข้อที่6จนถึงข้อที่8เนี่ยมันไม่ได้บาปเบิบอะไร มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่ต้องกินอาหาร ธรรมชาติของมนุษย์ต้องสันทนาการต่างๆธรรมชาติของมนุษย์จะต้องประดับประดาตกแต่งร่างกาย ธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องการอยู่กินสบายนะฮะกินอยู่หลับนอนสบาย แต่ว่าสำหรับคนที่รักษาศีลแปดแล้วเนี่ยมันมีปัญหา เพราะว่าศีลแปดนั้น ข้อที่3เนี่ยห้ามการมีเพศสัมพันธ์ หรือห้ามมีความสัมพันธ์ทางเพศระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย การรับประทานอาหารมากเป็นการกระตุ้นความต้องการทางเพศ การคว้านำขับร้องประโคมดนตรีดีดสีตีเป่าและดูการเล่นต่างๆนั้นเป็นการกระตุ้นกามราคะของตัวเอง การนอนบนที่นอนสูงใหญ่ภายในมีนุ่นและสำลีเครื่องราชวิจิตรงดงามเนี่ย มันก็กระตุ้นกามราคะ ทำให้ยากต่อการรักษาศีลข้อที่3ให้บริบูรณ์ได้ พระองค์ก็ทรงบัญญัติศีล ศีลเหล่านี้ข้อเหล่านี้สำนวนบาลีแต่เรียกว่าเป็นปัณณติวัชชะคือมีโทษตามบัญญัติของพระวินัยแต่นั้นเอง หมายความว่าโทษไม่ได้สากลแก่คนทั่วไปซึ่งผิดกับศีล4ข้อแรก5ข้อแรก การฆ่ากันการลักกันการประพฤติผิดในทางประเวณีการโกหกกันตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดให้โทษเนี่ย มันผิดทั่วทั้งโลก อย่างเดียวนี้ใครเสพยาบ้ามันก็ผิดทั่วทั้งโลก ใครมีไว้ในครอบครองใครผิดใครจำหน่ายใครจ่ายแจก ต่างๆก็ผิดทั้งนั้น แต่กินข้าวเย็นเนี่ยมันก็ผิดเฉพาะคนที่รักษาศีลโบสถเท่านั้นเอง รักษาศีลโบสถรักษาศีล8รักษาศีล10รักษาศีล207เนี่ยนะ รักษาศีล311จึงจะผิดแต่นอกนั้นก็ไม่ได้ผิด นี่เป็นการอนุเคราะห์ต่อพรหมจรรย์คือให้การปฏิบัติพรหมจรรย์ของท่านเหล่านั้นมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แทนที่จะ มีความบกพร่องผิดพลาด ในการปฏิบัติ ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทที่เป็นอุปการะคือเข้าสนับสนุน ส่งเสริม ให้แต่ละคนเนี่ยได้ปฏิบัติอยู่ในคันลองครองธรรม แต่ว่าการที่พระภิกษุทำนายดวงชะตาให้แก่คนที่เข้ามาในวัดหรือมาถวายของ ถือว่าผิดหรือไม่เพราะเหตุอะไร คือพวกการทำนายทายทักเนี่ยมันผิดในระดับของ มัชฌิมศีล กับมหาศีลนะฮะ แล้วขึ้นอยู่กับทำนายเรื่องอะไร แต่ว่าตรงนี้ท่านไม่ปรับเป็นอาบัติเอาไว้เพราะมันอยู่ในพระสูตรคืออยู่ในเรื่องของธรรมะ แต่เป็นปกติภาพของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะแนวการทำนายทายทักเนี่ยถ้าโดยอาบัติแล้วก็ต้องอาบัตินะ เป็นอาบัติเล็กๆอาบัติทุกกฎ แต่ว่า สังคมเนี่ยมันพูดยาก คือผลสุดท้ายเนี่ยพระต้องอนุเคราะห์ต่อชาวบ้าน ยิ่งพระอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยต้องหัดได้เป็นสารพัดเป็น เพื่อช่วยเหลือชี้แนะให้ชาวบ้านเกิดความรู้ความเข้าใจ ดังการบอกกล่าวในลักษณะอย่างนี้มันเป็นงานสังคมสงเคราะห์ประการหนึ่งนะฮะ ก็สอดแทรกธรรมะเข้าไปชี้แนะหลักการในการดำเนินชีวิต เพื่อช่วยให้บุคคลเหล่านี้ ดำเนินชีวิตไปได้โดยดีโดยปกติสุข ข้อต่อไปถามว่า โยมที่มาถวายของและบอกกับพระภิกษุว่าถ้าขาดอะไรขอให้บอก จะได้มาถวายให้ จะได้ มาถวายให้ ภิกษุรูปนั้นมีสิทธิ์จะร้องขอได้หรือไม่และขอได้มากน้อยแค่ไหน คือเขาพูดเนี่ยที่จริงไม่ค่อยรัดกุมนะประโยคที่พูดเนี่ย ถ้าขาดอะไรขอให้บอกเนี่ย มันเยอะไปหน่อย แต่ว่าพระเราเองก็ต้องรู้จักสถานะ ก็เรียกว่ามีสมณสัญญาคือสนักสำนึกว่าเราเป็นพระ ถ้าจะขออะไรใครเนี่ย ท่านยกตัวอย่างไว้ในพระบาลี เช่นสมมติว่าโจรขโมยเราจีวร3 ผืนเราขอได้แค่2 ผืน แต่โจรขโมยไป2 ผืนก็ขอได้แค่ผืนเดียว แต่โจรขโมยไปผืนเดียวก็ไม่ต้องขอ คือไม่ต้องไปรบกวนชาวบ้านเขา มันก็ขอเท่าที่จำเป็นจะต้องใช้จะต้องบอกกล่าวเขา เพราะเขาภาวนาบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าพระจะไปขออุตรุดอย่างนั้นนะ เขาพูดไปธรรมดาธรรมดาอย่างเนี้ยถ้าเล่นสีถนนชัยแล้วก็ยุ่งไง ถ้าขาดอะไรขอให้บอกอย่างนี้ พระเกิดขาดที่ของซึ่ง ไม่ควรแก่สมณะบริโภคขึ้นมาไปขอขึ้นมาก็ขอได้นะฮะ แต่เราต้องรู้ว่านั่นเป็น ความเจตนาที่บริสุทธิ์ของผู้ภาวนา เขาไม่ได้คิดว่าเราจะขออะไรมันรุงรังพันเตไปหรอก ก็คงคิดว่าพระก็คงจะขอเท่าที่ควรจะขอ เพราะฉะนั้นพระก็มีสิทธิ์จะขอได้แต่ว่าต้องรู้จักประมาณ ความเหมาะความควร คือบางทีมันเป็นธรรมเนียมเฉยๆนะเป็นธรรมเนียม ชาวบ้านมาพบพระก็มาภาวนาอย่างนั้นนะ แต่พระเราก็ร่วมไปเป็นธรรมเนียมเฉยๆคือตามปกติแล้วก็ไม่ขอกัน เลยเขาก็บอกไปอย่างนั้นเองอ่ะเราก็ถือว่าเป็นเขาก็บอกตามธรรมเนียมเราก็รับตามธรรมเนียม แต่เราก็ไม่ขอนะฮะ เราก็ไม่ขอ เป็นไว้แต่มันจำเป็นสาหัสสากันจริงๆแล้วก็ขอเท่าที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เช่นเราเกิดเจ็บไข้ไม่สบายจำเป็นจะต้องมีค่ารักษาพยาบาลขึ้นมา แล้วก็อยู่ไกลญาติโยม เวลากระทันหันขึ้นมาเนี่ยอาจจะบอกก็ได้ ซึ่งเขาเองก็ยินดีนะฮะที่จะบริจาคที่จะช่วยเหลือสนับสนุน โดยสรุปว่าการรู้จักประมาณเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะถ้าเราไม่รู้จักประมาณในที่สุดชาวบ้านก็ขยาดพระไป คือพระไปขอในเรื่องที่ไม่ควรขอในการที่ไม่ควรขอหรือเกินจำเป็นที่จะขอ แล้วคนก็ขยาดพระศาสนา เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าพอเขาขอเราขอได้อุตลุด ไม่จำเป็นอย่าขอแต่ถ้าขอนี่ขอได้นะฮะเพียงแต่ให้รู้จักประมาณ การรู้จักประมาณนี่เป็นเรื่องสำคัญ ว่ามันผู้รู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จนั่นเอง ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี